มาลุย กูไม่เล่น snipe เว้ย กูเล่นมีด ลุยลุย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเจอแล้วเชี่ยตายซะเอื้อเอื้อตายตายเออยายฟันฟันฟันว้าวว้าวอ้าเออ ฟันตูดฟันตูดเออ หมาไม่แดก เฮ้ย โป้งยิงใคร ตกใจหมดเลย เชี่ย เอื้อตายเอื้อตกตึก โอ้ย กล้าดีไงวะมายิงท่านโอ๊ค เฮ้ยท่านเขาก็ได้ <laughs> บอกชื่อเล่นผม ชื่อเล่นผมชื่อว่าโอ๊คนะครับ เชี่ย ในเมื่อสไนหมวดสไนใช่ไหมแต่กูจะใช้มีดมีปัญหาเหรอ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เกือบไปแล้ว มาเชี่ยเชี่ย เชี่ยตัวร้าย เชี่ยหลบ มันหลบเชี่ยมันตาย นักฆ่าได้ แทงตูดแทงตูด <laughs> เฮ้ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยเป็นดงเลยเชี่ย ตายเอื้อเอื้อตาย เชี่ย ปืนนี้ก็ดีว่ะชอบ เล็งเล็งเล็งเอ้ยไม่โดนเอาไอ้เชี่ยแย่งกูอีก เชี่ยเชี่ย เอื้อตาย เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเชี่ยอะไรกูเป็น เชี่ยอะไรกูทำอะไรให้มึง ไอ้ควาย แทงตูด มันไหนไหนไหนมึงอยู่ไหนอยู่ไหนกันวะ บนตึกชัวร์เลยได้ยินเสียง เชี่ยเชี่ยเอี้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 ย ฟันไม่โดนเออ ซุ่มซุ่ม บุกเลย เอาอยู่ไหนวะ เอาไอ้เชี่ย นี่แทงตูดแทงตูดแทงตูด เชี่ยเชี่ย บาเลียดนี่ว่าขอหน่อยขอ แทงมั่งเลย จ้าเอ๋ไม่มีใคร เชี่ย เอาไงเรา เชี่ยบุกเลยบุกเลย เอา ตายเลย อีทำมันหลบทำมันหลบ โอ้ยเชี่ย นี่ทำมันหลบ รีโหลด นี่อย่างเท่ พิมพ์เชี่ยอะไรมึงอ่านแค่ไม่ออก ซุ่ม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  เอาไงเราเชี่ยตายซะเอื้อ เอาเชี่ยตายงี้เหรอ เอาไปไหนไปไหน ไอ้เชี่ยนี้ดูว่าคงทำไมเหี้ยมึงเหรอหนีไอ้ควาย ขี่แทงดังไง นี่เปิดควรเท่ๆเว้ย จะได้มองไม่เห็นกบตาไว้ เดี๋ยวจะบักชิย่า เอื้อเอาไงเราเป็นแอสซัสซินครีด เชี่ย
Chain Slugger. Headshot.
เอื้อ นี่ฆ่าได้เยอะเว้ยได้ที่3เว้ยเอาไงเราได้ที่3เชี่ยมีการฟันศพกูด้วยไอ้ควาย ฟันศพกูหาพ่อมึงเหรอ จะทำอะไรมึง <laughs> ยกเว้นแต่ฟันมึงไงเด็ก เชี่ยเชี่ย เชี่ย เอื้อ เชี่ย อ้าวอ้าวอ้าว ซุ่มซุ่ม เออลงมา เออ ไปไม่ต้องห่อเชี่ยเชี่ยอะไรวะ ทำมันหลบไอ้เชี่ย กูคิดว่ากูไม่เห็นไม่เห็นเหรอ
Chain Slugger. Chain Slugger. Chain Slugger.
เอาไงเราโคตรโหดเลยกู เขาเรียกว่าท่านโคคุไดฮ่าฮ่า โหดใช่ไหมล่ะ เชี่ยเชี่ย เล็ง ยิง เออ
Killer.
นี่ reload เต็มที่ผมแนะนำนะครับให้ใช้ปืนเนี่ยมันเล็งได้2ครั้งนะอย่างเงี้ย โคตรดีเลยผมชอบมากเลยอะ ลง ย่อยแทงปากฟันดักเอื้อตาย ฟันดาบ อุ้ยถ้านอนตายกูอนาถมากเลย ดูสิครับ เชี่ย หัวป้าเลยตัวคือเอาจบเลยครับ